เอาล่ะสวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง vampireblood นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่าชนิดของกระสุนแต่ละประเภทแตกต่างอย่างไรกับชนิดของแม็กแต่ละประเภทแตกต่างกันอย่างไรนะครับ โดยผมจะขอแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันนะครับนั่นก็คือ part แรกจะเป็น part ในส่วนของแม็กนะครับและ part ที่ 2 จะเป็น part ในส่วนของกระสุนนะครับ เอาล่ะเราก็ไม่เพื่อไม่การเสียเวลาไปดูเลยดีกว่านะครับ ปกติแล้วเราจะมีกระสุนอยู่ประมาณ 5 ชนิดด้วยกันนะครับ แต่จะมี 5 ชนิดสำหรับปืนลูกซอง และสำหรับปืน AR และ SMG อื่นๆนะครับ ทุกคนสามารถใส่กระสุนปกติ High Power หรือ Close Combat แล้วก็ Subsonic อ่ะท้ายสุดก็คือกระสุนเจาะเกราะนะครับ และสำหรับกระสุนแต่ละชนิดนั้นนะก็จะมีแม็กใส่กระสุนประมาณ 3 ประเภทด้วยกันนั่นก็คือปกติ Extend แล้วก็แบบ drum นะครับ แต่ก็ตามนะครับ อาวุธบางประเภทก็อาจจะไม่มีแม็กพวกนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมจะทำการเปรียบเทียบระหว่างแม็กทั้ง 3 ชนิดนะครับ คือปกติ Extend และ drum นะครับ โดยทั้ง 3 อย่างนี้มันมี 2 อย่างที่แตกต่างกันนะครับ ก็คือความเร็วในการ reload และความจุแม็กนะครับ ซึ่งผมเปรียบเทียบความเร็วการ reload แล้วผลคือปกติดีสุดนะครับรองลงมาคือแบบ Extend และท้ายสุดคือแบบ drum นะครับ ซึ่งแม็ก drum สำหรับปืนบางประเภทนะครับก็จะลดความง่ายต่อการควบคุมปืนนี้ด้วยนะครับ และสำหรับกระสุนที่เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะขึ้นอยู่กับแม็กของปืนนั้นนะครับ เช่นสำหรับ SMG และ AR ครับจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20 นัด ส่วน Sniper หรือ DMR ครับจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2-5 นัดเท่านั้นนะครับ เอาล่ะนี้ก็หมดแม็กทั้ง 3 ชนิดแล้วนะครับ ส่วนในคลิปหน้าเรามาดูกันว่ากระสุนทั้ง 3 รูปแบบแตกต่างอย่างไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่คนที่มาดูนะครับ